พี่ฟิล์มรู้หรือเปล่าคะว่าตอนนี้ช่องของเราเนี่ยมีโครงการใหม่
จริง
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีโครงการใหม่เป็นพื้นที่จัดสรรแบ่งล็อกนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเนี่ยจะเป็นวิวภูเขาทั้งหมดเลยนะ สวยมากๆ แถมลมเย็นสบายๆเลย
คือตอนเนี้ยคือคิดอะไรไม่ออกแล้วเพราะว่าลมเย็นมาก
ใช่
ลืมเดี๋ยวถามแทนคุณผู้ชมแปลงนี้ที่จัดสรรโครงการนี้อยู่ที่ไหน
ตรงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลพลับพลาชัยค่ะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ขึ้นชื่อว่าจังหวัดสุพรรณบุรีคือไม่ไกลจากกรุงเทพ
ถูกต้องที่สำคัญนะ ดินดี
ค่ะ
น้ำดีนะคะ อากาศดีด้วย
เย็นสบายโอ้โหคุณผู้ชมต้องลองมาสัมผัสเนาะดูจากผมเราสองคน
ใช่
แปลงนี้ขนาดเริ่มต้นเท่าไหร่นะ
ขนาดเริ่มต้น3ไร่ค่ะ แล้วก็ราคาเริ่มต้น
300,000 บาทไร่ละ300,000
โอเค
บาทก็คือเริ่มต้น3ไร่ถึง5ไร่มากสุดเนี่ยคือ5ไร่ราคาเริ่มต้นที่300,000 บาท
ก็คือขนาดพอเหมาะ
พอเหมาะพอดี
ใช่สำหรับคุณผู้ชมจะแบบยกบ้านมาตั้งได้เลยเนาะมีที่เหลือไว้ทำอย่างอื่นได้ด้วยปลูกผักนะทำบ่อน้อยๆน่ารักน่ารักนะคะทำบ้านสวนหรือว่าจะทำเป็นปลูกเนี่ยข้างๆที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ก็เป็นพวกปลูกผักเนาะ
ได้ทำได้หมดคือดินที่เนี่ยดินดำดินเหมาะสำหรับทำการเกษตรเลยนะคะแต่ว่าแจ้งคุณผู้ชมก่อนแปลงนี้น้ำครบไฟครบแต่ตอนนี้คือมันเพิ่งเริ่มโครงการก็ยังจะไม่เรียบร้อยในส่วนนี้วันนี้เราเลยแค่มาเรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมก่อน
ค่ะ อ๋อ ใช่ให้คุณผู้ชม ก็คือตรงเนี้ยบอกก่อนข้อดีที่พวกเรามาตรงนี้ก็คือ ถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วคุณผู้ชมชอบ จะได้ติดตามคลิปพอคลิปมาคุณผู้ชมดูแล้วก็มาเลย
ค่ะ ใช่ถึงได้บอกไงคอยกดติดตามไว้เลยกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดถ้าเราพามาชมแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ
ถูกต้องค่ะแล้วที่สำคัญตรงเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นว่าเป็นวิวภูเขาเนาะจะอยู่ไกลหรือเปล่า
ไม่ไกล
ตรงเนี้ยค่ะห่างจากดอนเมืองอยู่ที่ประมาณ120กิโลเท่านั้นเองนะประมาณ1ชั่วโมงครึ่งขับรถมาถึงแล้วแล้วก็อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยอยู่แค่ประมาณ20โล
ใกล้ๆ อ๋อถือว่าไม่ไกลเนาะแล้วก็ตลาดเนี่ยแถวเนี้ยมีหมดนะ
ค่ะ แล้วเส้นข้างหน้าคือหลังกล้องที่คุณผู้ชมไม่ได้มองเห็นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นทางหลวงชนบทนะคะสุพรรณบุรีเส้น3019
ค่ะ อ๋อก็คืออยู่ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ในชุมชนไม่เปล่าเปลี่ยวแถมบรรยากาศวิวแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
โอ้โหพูดมามีแต่ข้อดีหมดเลยอะ
ใช่เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมคอยติดตาม เนาะแล้วเดี๋ยวไปรับชมคลิปเต็มๆวันที่เราพามารีวิวแบบเต็มๆกันนะคะ
ค่ะ